สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋า ต๋าว STORY นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับแนะนำวิธีการเล่นนะครับเพลง บอกรักเป็นกลอนนะครับของ MANR นะครับเพลงนี้นะครับตอนที่ผมแกะอยู่นี้นะครับ มีแค่ teaser นะครับก็ผมเอาคอร์ดมาจาก teaser นะครับก็ intro นะครับก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเพลงเต็มอาจจะ มีการเปลี่ยนคีย์หรือเปลี่ยนคอร์ดยังไงก็อีกแบบหนึ่งนะครับใน teaser นะครับเพลงนี้นะครับก็จะอยู่คีย์ C นะครับก็ผม นะครับเพื่อจะให้เล่น intro นะครับได้โดยง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ ก็ใช้ capo นะครับหนีบที่ fret ที่5นะครับของกีตาร์นะครับแล้วก็จับเปลี่ยนเป็นฟอร์ม G นะครับ คอร์ด G นะครับเพลงนี้ก็จะมีนะครับใน teaser นะครับก็จะมี4คอร์ดวนไปนะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว เพลงของ MANR นะครับก็จะมีแค่4คอร์ดนะครับ ทั้งเพลงนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนคีย์อะไรซึ่งเป็นคอร์ดเหมือนเป็นคอร์ดประจำตัวนะครับคอร์ดเอกลักษณ์ของ MANR เลยนะครับก็ใช้คอร์ดประมาณนี้นะครับนะครับ อันนี้ครับย้ำอีกครั้งผมแกะมาจาก teaser นะครับแค่ teaser นะครับ คอร์ดแรกนะครับก็คอร์ด G major นะครับ คอร์ดที่2 E minor นะครับ คอร์ดที่3คอร์ด C นะครับ แล้วก็คอร์ด D นะครับ ทีนี้ผมอยากแนะนำนะครับ เบสนะครับโน้ตเบสนะครับเพลงนี้ intro จะต้องเล่นโน้ตเบสด้วยนะครับโน้ตเบสนะครับ ก็จะคอร์ด G นะครับก็จะอยู่สายที่ 6 ช่องที่3เราจะนับนะครับสาย ช่องมันนะครับจาก capo มาเลยครับ1 2 3นี้นะครับก็คือคอร์ด G ธรรมดา สาย 3 E minor สาย 6 เปล่า คอร์ด C นะครับก็จะ อยู่สายที่ 5 ช่องที่ 3 คอร์ด D นะครับก็จะอยู่สายที่ 4 เปล่าๆนะครับเพื่ออันนี้นะครับต้นฉบับก็จะอยู่คีย์ G นะครับย้ำอีกครั้งต้นฉบับจะอยู่คีย์ C นะครับ ก็ผมเปลี่ยนฟอร์มมาเล่นเป็นแบบคีย์แบบคอร์ด G นะครับแต่เป็นเสียง C เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นโน้ตคอร์ด C เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ประโยคแรกนะครับคอร์ด G นะครับก็จะเล่น นะครับก็จะเล่น เมโลดี้นะครับ ก็จะเล่นสายที่2ช่องที่3สายที่1ช่องที่3ปล่อย สายที่2ช่องที่3ปล่อย นะครับ ช้าๆอีกรอบนะครับสาย2ช่องที่3สายที่1ปล่อย สาย2ปล่อย แล้วก็พร้อมกับเบส G แล้วก็ดีดลงไปนะครับ3สาย นะครับผมจะกวาดสายลงไปนี้ นะครับโดยกวาดสายที่4ที่3ที่2ที่1แล้วก็เล่นโน้ตล้อนะครับ สายที่1เปล่า นะครับดีดลงไป กับสายที่2นะครับโดย2นิ้วนี้ยังจับอยู่นะครับผมจะเล่นช้าๆ เบส ดีด อีกรอบนะครับ เบสดีด ถ้าเล่นเลยจะมี ทำไมถึงกรีดสายลงไปกวาดสายลงไปอย่างนี้นะครับก็เพื่อให้ เพลงมันดูไม่ว่างนะครับให้มีโน้ตนะครับให้มีเสียงดนตรีคลอไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือประโยคที่1นะครับ อีกรอบนะครับ ดีด ต่อไปนะครับคอร์ดที่2 E minor นะครับเมโลดี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ จะมีดีดเหมือนกันนะครับแค่เปลี่ยนเมโลดี้ตรงนี้นะครับ ดีด นะครับ E minor นะครับเริ่มจากสายที่2เปล่าๆ สายที่3ช่องที่2ปล่อย ช่องที่2แล้วก็สาย2ช่องที่3พร้อมกับเบส แล้วก็ดีด ดีดเหมือนกันเลยนะครับแค่4สาย นะครับ ดีด นะครับ อันนี้ก็คือสายที่1กับสายที่2เหมือนเดิม แต่ว่าใช้นิ้วก้อยเล่นนะครับ ผมจะเล่น2คอร์ดนะครับ ดีด สายเมโลดี้2ต่อไปนะครับคอร์ด C นะครับเล่นเหมือนกัน นะครับแค่คอร์ด C นะครับเบสนะครับผมใช้นิ้วกลางจับโน้ตเบสนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับจะอยู่สายที่2ช่องที่3นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็สายที่2สายที่3ช่องที่2ปล่อย ช่องที่2คอร์ด C แล้วก็ดีด นะครับต่อไปคอร์ด D อันนี้ผมคิดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้มัน เหมาะกับกีตาร์นะครับ ก็จะเล่นสายที่2สายที่3ช่องที่2ปล่อย แล้วก็ดีดพร้อมกับคอร์ดเบสคอร์ด D นะเบส D ก็คือสาย4เปล่าๆนะครับกับสายที่3ช่องที่2นะครับ แล้วก็ เอานิ้วนางนะครับมาจับที่สายที่2ช่องที่3นะครับเป็นคอร์ด D sus 2นะครับก็ดีดคอร์ดลงไป ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเล่นช้าๆทั้งหมดนะครับ ดีด E minor ดีด C ดีด คอร์ด D แล้วก็ดีด นะครับ ส่วนนะครับในการ strum คอร์ดนะครับ ในเพลงนะครับก็จะเล่น strum คอร์ดเหมือนเพลงช้าทั่วไปนะครับก็จะมี4คอร์ดวนทั้งเพลงนะครับก็จะ ดีด ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลงอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวจะลองดีดให้ดูนะครับลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและเปลี่ยนลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและเปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและเปลี่ยน ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและเปลี่ยน ก็จะวนอย่างนี้ทั้งเพลงนะครับพอและก็ต่อไปก็เปลี่ยนนะครับลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและแล้วก็เปลี่ยนลง นะครับมือใหม่นะครับฝึกท่องตามนะครับในการสตัมคอร์ดนะครับเพลงนี้ก็ ไม่ได้ยากนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ